Hey you what's up กับสวัสดีทุกท่านวันนี้เราจะเข้ามาในเกม Driving Simulator นะให้พูดบ้างทำเพลง เราจะเข้าไปในเกม เอ่ออาจจะไม่ได้ยินเสียงผมชัดเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไมค์นะทุกคน รถ อันนี้เอ่อจอแดน X จอแดน X Off White ที่เราแต่งไปในคลิปที่แล้ว เราก็จะเอามา เพิ่มนะ เป็นเอ่อสักการะบุญตะของเอ้ยไม่ใช่บุญตะของ Initial D ผมเนี่ยรู้ดีการ์ตูนที่พวกคุณไม่ไม่รู้จักผมรู้จัก เอ้าเจอแฮก น่ะเห็นผมวง cursor ไหม นั่นแหละ คือแฮกตกสนามภายในหกวิ อันนี้ปลาเล็กกินปลาใหญ่ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กเลย คลิปที่แล้วผมก็พูดไปนะ ถ้าอยากรู้ว่าผมพูดอะไรแบบนี้ไว้ไปดูคลิปเก่า นี่แหละวิธีการ หาปั๊มยอดไลค์ หาปั๊มยอดไลค์แบบการเด็กข้าว ให้ทุกคนได้ดู เออ เริ่มหัวร้อนแล้วเว้ย มันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหว เนี่ย ถึงถึงแม้พวกคุณจะเป็นคนดีแค่ไหน สุดท้ายพวกคุณก็เป็น ได้แค่เออ ไอ้ ไอ้ไข่หอยเม่นเนี่ย เราเอารถโดเรมอนดีกว่าคราวนี้ ผมชักจะโกรธกับไอ้พวก นี้แล้วอ่ะ ถึงแม้อายุเกินสิบแปดก็ยังเข้าสุดเหมือนเดิม โดเรมอนเป็นแมวใช่ไหมทุกคนอยากได้โดเรมอนถึงแม้มันจะไม่มีในชีวิตจริง แต่เอาเป็นว่า ไอโดเรมอนเนี่ยมันก็คือเออสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่ หาตามได้ในประเทศออสเตรเลียนะ ผมจะพยายามคิดว่านี่คือนี่คือเออ เอออเมริกา เกาะร้างแห่งหนึ่งที่อเมริกาใต้แล้วแล้วก็มีการขนส่งสินค้า มาที่เออ มาที่เมืองนิวยอร์กนะผมจะพยายามคิดอย่างนั้น เมื่อกี้เห็นคนวิ่งผ่าน เรียบร้อยเฮ้ยจะเข้าอุโมงค์เออไม่ต้องเข้าเลยดีแล้ว เดี๋ยวผมจะ ไป วนสนามนี้อีกรอบ แล้วผมก็จะ เข้าทางอุโมงค์ โอเค โอเค เวลาดีฟอะ ถ้าทุกคนอยากให้มันดีฟแบบ ถ้าถ้ามันเกินถนนน่ะ ถ้า ถ้ามันติดเลนเลนนอกอ่ะให้ทุกคนกดเทอร์โบ แล้วมันจะ เออเขาเรียกว่าการเลี้ยวอ่ะ มันจะเลี้ยวหักเลย งั้นคุณวาดเส้นสี่เหลี่ยมอะไร พอพอจะถึงวาดคุณก็หักมันเลย ไม่ใช่อกหักนะอย่าอย่ารวม โอเค บาย เสียใจด้วยแกเป็นปลาเล็กฉันจะกิน ประมาณอารมณ์ปลาเล็กปลาใหญ่เฮ้ยจะเข้าเย้ ทำภารกิจสำเร็จเข้าอุโมงค์ ภารกิจทางเข้าอุโมงค์ ผมว่าไอ้แฮกนั่นมันยังไม่หนีเว้ยนี่มันไอ้แฮกนั่นมันยังไม่หนีตกสนามภายในห้าวิ เอ้า บ้าเอ้ย ต้องมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ ตรงนี้เลยเหรอ เออเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย แอบแต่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  นี่ผมมาตรงนี้นะทุกคน เรามีความพิเศษขึ้นมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวนะ ผมกลับมาที่เดิมฮะนึกว่าเจอทางไป บ้าเอ้ย เฉยเลย หัดภาคเสียงแบบ อี ซี Boy ผมพูดถึงหลายช่อง มากเลยนะครับ ผมก็เคยเป็นแบบติ่งไอดอล เอฟ ซี ของเอ่อยูทูบเบอร์หลายๆคนผมก็เลยอย่างนี้ไง ผมเนี่ยมันเออมันสมองที่เออเขาเรียกว่า แบบไอน์สไตน์ไอน์ส ไอน์สไตน์ยังตบมือรับเป็นลูกศิษย์ให้เลย ถึงแม้คนโง่ยังไงก็ต้องมีข้อดีคนโง่มักจะเป็นคนดีส่วนคนฉลาดมักจะเป็นคน คนคิด เอาละเราจะเข้าอุโมงค์อีกรอบหนึ่ง เออเออเออ หน้าตาหล่อเราของผม จะไม่ให้ทุกคนเห็น อ้าวเจอแฮกจบสนามภายในหกนาที แฮกมันกลับมาอีกรอบ อ้าวอ้าวอ้าวเจอรถกาดเข้าให้ซะแล้ว นี่ มัด เป็นยังไงล่ะเจ้าล่ะ เป็นยังไงล่ะไอเคบอ ผมอยู่อีสานแล้วผมจะบอก location ไม่ใช่หรอก ถ้า F ถ้าถ้าคุณกดไลค์ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์ไม่ถึงเออสองแสน เอ้ยไม่ใช่ถ้าคุณกดไลค์ไม่ถึง หนึ่งร้อยไลค์ ผมจะไม่บอก location โอเค ถึงแม้คุณจะกดแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะห้าสิบ ผมก็ไม่เอาให้หรอก เจอ hack อีกแล้วนะทุกคนเห็นผม ชี้ cursor ไหม นั่นแหละ hack มัน hack ได้ยังไงผมเจอ hack บ่อยแล้วนะสงสัยโลกที่โหดร้ายนี้เกินไปมันจะมีคนที่ชั่วร้ายเข้าคลืบคลานเข้ามาในเกมที่ผมชอบเล่นนะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าทางอุโมงค์เหมือนเดิม ตาม step ทางอุโมงค์มันเลี้ยวไม่ได้มากหรอกนะ มับ ไปจังไหนกับเจ้าล่ะไอเคบอไอเคบอ นี่ต้อง ผมจะชอบแข่งทาง Around the World เพราะว่าผมชอบขับรถเร็วๆแรงๆเออเรียบร้อย รู้แล้วทำไม Around the World ต้องเป็นเออ พอโค้งก็โค้งยาวๆพอพอตรงก็ตรงยาวเลยมันใช้สำหรับรถเร็วนะทุกคนไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก มันผมมีผมไม่เห็นที่คนนึงเขาสอนว่าเออ Around the World มันจะสำหรับรถเร็วนะรถเร็วรถแรง โอเคผมอาจจะถ่ายไม่ถึงสิบนาที ถ้าผมพูด พูด พูดอะไรยังไม่เสร็จแล้วมันตัดคลิปก็ไม่ต้องเป็นไรฮะ ผมใช้ผมไม่ต้องผมไม่ใช้แอป อ้าวไอโอ้ยมัน เนี่ยเนี่ยมันแฮกสองมันแฮกสามคนแล้วอ่ะที่เหลือรอดอยู่ตรงนี้ ชอบแฮกเหรอ ผมว่า Around the World แหละ ที่จะเจอบ่อยสุด เพราะว่ามันสำหรับรถเร็วใครที่มีรถช้าๆแต่อยากได้เงินเยอะ มันก็จะแฮกไอ้นี่ไงเจอแฮกอีกแล้ว เอ๊ะเห็นผมวงเห็นผมชี้ cursor ไหมเมื่อกี้ นั่นแหละแฮก ประมาณนี้ เนี่ยแฮกยังไม่หาย ผมว่า แฮกมันไม่ได้มีอยู่แค่ประมาณสิบเอ็ดสิบ สิบเอ็ดเออสิบสองคน บนโลกหรอกมันมีเป็นล้านคนอ่ะ หมายถึงทั่วโลกกัน เสียงอันไพเราะของผมทุกคนจะได้ยินไปตลอดชีวิต นี่ไงแฮกอีกแล้วเฮ้ยหกหกหก เฮ้ยเลขไม่ดีนั่นน่ะ เลขร้ายเลขลางร้ายอย่านำลางร้ายมาเข้าใส่ตัวเองไม่งั้นตัวเองจะกลายเป็นลางร้าย ผมพูดอะไรของผมเนี่ย นี่ มับ โอ้ โอเคแล้วโอเคก็เกาแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะข้ามแม่น้ำเออข้ามแม่น้ำแปซิฟิกไปฝั่งนู้น เอ้ยเอ้ยเฮ้ย แต่มันกลับรถจริงอ่ะ ผมพูดผิด จริงๆผมถ่ายถึงสิบนาทีหรอก นะ เดี๋ยวคอยดูอีกสองปีผมจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังเหมือนพี่แป้ง เอ้ย รถอะไรได้ ขนาดพี่แป้งตอนแต่ก่อนนะยังพูดไม่ชัดเลย โอเคคลิปนี้โดนลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะผมพูดเสียงเซนเซอร์ ยูทูบเบอร์ทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ไม่ไม่ทุกคนบนทุกคนบนประเทศไทย แล้วผมจะร้อง เออรถบินได้โดเรมอน โดเรมอนเวอร์ชันไม่ใช้คอปเตอร์ไม่ไผ่ แล้วเราจะไปเออฝั่งนู้นน่ะ นู่นน่ะ รถชนปูน อ่าเดี๋ยวเราจะไป กับตรงนู้น ผมเป็นคนพูดเสียงดังนะแต่ไม่มันอาจจะไม่ดีมันรับเสียงผมได้แค่นั้นผมก็พูด ทุกคนอาจจะได้ยินผมพูดแค่สองเดซิเบลนะจริงๆอ่ะผมจะตะคอกแบบประมาณแปดสิบเดซิเบลได้ ผมไม่ ผมไม่มีทักษะการซื้อเกมแล้วก็ซื้ออะไรนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกด้วยเลย เพราะผมเป็นเด็กทุกคนต้องให้โอกาสผม หลังจากนี้ผมจะเล่นแต่แบบ Roblox และไม่เติมเงินไม่อะไรทั้งสิ้นโอเคเจอแฮก ไอแฮกนั่นยังไม่หาย ถ้ามันแข่ง Around the World คงเข้าใจอยู่แล้วแต่ถ้ามัน อันอื่นน่ะ มันสำหรับรถบางอันสำหรับรถช้างแข่งกัน แต่ถ้าเป็นทางตรง แต่ถ้าเป็น Area ห้าสิบทางตรงอ่ะไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้ มันเออรุ่นน้องมากเกินไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว อันหนึ่งผมจะต้อง ขับแซงหน้าไอ้แดงๆนั่นให้ได้ที่ผมชี้เคอร์เตอร์ไว้ นะผมจะต้องแซงมันเอ้ยเมื่อเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นรถเสีย เอ้ย คุณเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู รถคันนี้มันโคตรเสียเปรียบเลยนะ ไหนอยู่ไหน คันที่เสียเปรียบ บอกเลยอย่าหาซื้อรถคันนี้ เพราะดูข้างหลัง โคตรเสียเปรียบยังไงก็โคตรเสียเปรียบ แล้วก็ช้าด้วย ในโอกาสตกที่ ตกที่แปดสิบได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะ ไอ้พวกหนึ่งนาที โอ้ย Area ห้าสิบเอ็ด Area ห้าสิบเอเอ Area ห้าสิบสอง เขาทำให้ไม่ติดลิขสิทธิ์เลยทำเป็น Area ห้าสิบสอง คือ ไม่ต้องแฮกก็ได้ มันเป็นทางตรงอยู่แล้วเข้าใจบ่ เข้าใจบ่นะอ้ายนะเข้าใจบ่นะอ้ายหรือ อีกอีกอ่ะซิมเบอร์ อันหนึ่งไปนึงเดี๋ยวผมจะไปตรง ไอ้ ไอ้ แมปใหญ่จริง เออ อ้าวตรงพื้นน้ำพอดีด้วย เอ้ยผมติดตรงนี้ งั้นผมจะทิ้งโดเรมอนไว้นี่แล้วผมจะเอาจอแดนเอา แล้วต้องไปไกลๆแล้วก็ใส่รถ บักโดเรมอนออกมา โดเรมอนมอนมอนโดเรมี่มี่มี่โดเรมอนมอนมอนโดเรมี่ เอาเอาเอาเจอทางอาราเดเวิร์อย่างนี้ไงนี่ครับ เอาไอ้นี่แฮก เอาเอเรียห้าสิบสอง มัน แต่ถ้าเจ็ดวิอ่ะ รถมันแรงไปปะ แรงจัดประมาณที่ว่า แบบหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นเลยปะ มันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมจะออกจากเกมนี้ โอเคทุกคนบ๊ายบายและจำหน้าผมหน้าอร่อย แล้วทุกคนจะจำไปตลอดชีวิต โอเค